สวัสดีค่ะ พี่เพนพีลย่ามันเนอร์ค่ะยูคุณอยากรู้ว่าสเปคผู้ชายในฝันพี่เพนเป็นยังไง ผิวขาว หน้าตาสะอาดสะอ้าน หน้าตาหล่อ มาฐานะ เรื่องฐานะ เรื่องฐานะ ไม่สนใจ เรื่องฐานะไม่ว่าจะจนหรือรวยไม่สนใจฐานะทางบ้าน สเปคก็คืออยากได้ผู้ชายที่จบคณะเศรษฐศาสตร์ หรือจบมหาวิทยาลัยสุโขทัยขึ้นไปได้ก็ดี อยากได้สามีจบคณะเศรษฐศาสตร์เหมือนที่พี่เพนเรียน ถ้าชอบผู้ชายที่เรียนคณะเศรษฐศาสตร์ โดยเฉพาะจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์ขึ้นไปก็คือสเปค เรื่องแล้วเป็นคนรักเป็นคนรักครอบครัวพี่เพนรักพี่เพนแล้วยอมตายแทนลีมินโฮอีมินโฮกับเจอรี่ F4 ได้ เป็นเพื่อนตายกับลีมินโฮอีมินโฮแล้วก็เจอรี่ F4 ถ้าคิดจะมาจีบพี่เพนต้องเข้าไปขอพ่อฟงกับชมพู่อารยา จะสมัครมาเป็นลูกเขย จะมาจีบเพนก็ต้องถ้าคิดจะมาจีบเพนเพนอยากได้สมองระดับอัจฉริยะ อยากได้ผู้ชายที่มีความสามารถสมองระดับอัจฉริยะเข้ามาในชีวิต เพนเจอเพนจะพบรักกับคน เพนจะตกหลุมรักเขา ถ้าเพนรู้ว่าเขาจบคณะเศรษฐศาสตร์ ยิ่งเป็นมหาวิทยาลัยสุโขทัยยิ่งดี เพนชอบผู้ชายเอเชียไม่ได้ชอบฝรั่งหรือคนอินเดียหรือว่านิโก เพนชอบผู้ชายผิวขาวไม่ได้ชอบผู้ชายผิวดำ เพนก็คือสเปคเพนก็คือผู้ชายผิวขาวไม่ใช่ชอบผู้ชายผิวดำคิดว่าเพนคิดว่าผู้ชายผิวขาวเป็นคนสะอาดสะอ้าน นะคะยิ่งผิวขาวเหลืองผิวแทนก็ได้ แต่ผู้ชายผิวขาวเป็นคนสะอาดสะอ้าน เพนคิดว่าผู้ชายผิวดำไม่ค่อยอาบน้ำ เป็นคนสกปรกตัวเหม็น เพนไม่ชอบผู้ชาย ผิวดำเพราะว่าคิดว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยอาบน้ำ สกคิดว่าเขาสกปรกตัวเหม็นเพราะเขาไม่อาบน้ำเป็นประจำ เพนก็ว่าเพนเหม็นกลิ่นตัวผู้ชาย เพนเขาถึงได้กลายเป็นผู้ชายตัวดำ เพนชอบผู้ที่พี่เพนชอบผู้ชายผิวขาวเขาเป็นคนอาบน้ำบ่อย เพนเพราะกลิ่นตัวผู้ชายแรงมากชอบไม่แรง ถ้าผู้ชายไม่ใช่ใช้ลูกกลิ้งทาหน้าเลยอ่ะไม่ใช้ลูกกลิ้งทารักแร้จะตัวเหม็นมากเมื่อเพนอยู่ใกล้ โดยเฉพาะผู้ชายอ้วน เพนไม่ได้ชอบผู้ชายอ้วนนะแต่ไซส์อวบอะได้ นะคะ เพนชอบผู้ชายหุ่นดี แต่ความสเปคเพนก็คือต้องจบเศรษฐศาสตร์ ยิ่งจบเศรษฐศาสตร์สุโขทัยธรรมาธิราชเพนยิ่งชอบถ้าเข้ามาในชีวิตต้องหน้าตาหล่อด้วย เพนจะดูคนที่หน้าตา เพนไม่ได้ชอบแพทย์นะใช่ว่าเพนจะชอบแพทย์ ไม่ได้ชอบแพทย์ เพนบอกว่าเพนชอบสเปคเพนชอบเด็กศิลป์คำนวณ เหมือนที่เพนศิลป์คำนวณเพราะสามารถเรียนแพทย์ได้ เพนสเปคเพนสนับสนุนเพนให้เงินเด็กศิลป์คำนวณโรงเรียนธัญรัตน์ เพนให้เงินเด็กศิลป์คำนวณโรงเรียนธัญรัตน์ค่ะ คนละ10,000 บาท ถ้าเข้ามาเรียนสิ่งคำนวณโรงเรียนธัญรัตน์เหมือนกับเพนให้เงิน 10,000 บาท ถ้าเป็นเด็กทุกวันคริสต์มาสค่ะนะคะ เพนก็มีของขวัญให้น้องๆชาวธัญรัตน์ทุกคนนะคะ ก็เด็กสิ่งคำนวณให้เงินคนละ 10,000 บาท ให้คนใช้เพนไปจัดการบอกว่าพี่คุณพีริยาวันเนอร์ศิษย์เก่าเขาเอาของขวัญมาแจกน้อง เพนไม่เคยกลับไปเที่ยวโรงเรียนธัญรัตน์ไม่เคยปรากฏตัวให้ใครเห็น เพราะเพนกลัวเด็กโรงเรียนธัญรัตน์จะไปถ่ายรูปเพนลงโซเชียลมีเดีย ไปทำข่าวเพนเคยบอกว่าดาราเด็กเรียนธัญรัตน์ได้ไปทำข่าวเพนไปให้ข่าวกับนักข่าวลงโซเชียลมีเดีย เพนกลัวว่าจะเป็นข่าวดัง เพนไม่ได้อยากให้ใครสนใจเพนสั่งรัชกาลที่10บอกแล้วว่า ไม่ใครสนใจเพนไม่สนใจเพนไม่กลายเป็นข่าวดัง ไม่กลายเป็นคนด่าดัง เพราะเพนเป็นบุคคลสาธารณะ เพนอยากใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาให้รัชกาลที่10ออกมาพูดด้วยตัวเองเขาอยากเป็นบุคคลเป็นบุคคลสาธารณะที่คนสนใจทั่วโลกเนื่องจากเขาเป็นอัจฉริยะผู้หญิงกรุ๊ปเลือดเอมีความสามารถหลายอย่างเขาเป็นเด็กอัจฉริยะ เพนบอกว่าเพนไม่ได้อยากใครสนใจให้รัชกาลที่10ออกมาพูดกับคนไทย เพนสั่งคุณปู่เพนว่าให้รัชกาลที่10ออกมาพูดกับคนไทยค่ะ นะคะ เพนเป็นเด็กอัจฉริยะ IQ 5,000 EQ 5,000 ความรู้ความสามารถทำอาชีพได้หลายอย่างมาก ส่วนมากถ้าเพนจะทำงานเพนจะได้ตำแหน่งหัวหน้า เพนเกิดมาเป็นเด็กอัจฉริยะ เด็กมีพรสวรรค์ก็คืออัจฉริยะนะคะ ความรู้ความสามารถ ถ้าเพนจะคุยกับประชาชนหรือไม่ว่าคนไทยชาวต่างชาติ เพนจะมาคุยให้คุณฟังใน YouTube แค่คุณติดตามช่องเพนคุณดูช่องเพนคุณไม่ได้เสียตังค์นะ คุณเสียแต่ค่าอินเทอร์เน็ต คุณดู YouTube ช่องเพนคุณก็ต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตหรือเดือนหรือเล่นโทรศัพท์ คุณไม่ได้เสียตังค์ดูแล้วคุณดูฟรี แต่คุณต้องดูโฆษณาด้วย คุณต้องดูโฆษณาด้วย ถ้าคุณไม่ดูโฆษณา คุณไม่ดูโฆษณา คุณต้องกดข้ามโฆษณาไป มันเป็นกฎของ YouTube เขา แต่ถ้าเป็นตัวเพนเองหรือจะไม่มีการไม่มีโฆษณา มันจะเข้าช่องเพนเยอะ นั่นแหละค่ะ โฆษณามันจะของมาของ มันเป็นระบบการทำงานของ YouTube โฆษณาจะเข้าช่องเพนเยอะ เอ้ย ถ้าเพนเอามาคุยแล้วว่าเดี๋ยวมีโฆษณาแล้ว นั่นแหละ ไม่ดูโฆษณากดข้ามไป คุณต้องดูโฆษณาด้วย โฆษณาช่องเพนเยอะ คนดูช่องเพนกันทั่วโลก รู้จักเพนกันทั่วโลก และเริ่มเรียนภาษาไทย อยากรู้จักเพนว่าเพนเป็นใครมาจากไหน เพนเพิ่งมาเปิดเผยตัวจริงให้ประชาชนทั้งโลกรู้ในการทำ YouTube ค่ะ เพนบอกแล้วว่าเพนมีห้องนอนเพนจะทำ YouTube นะแม่ ถ้าไม่มีห้องนอน เพนไม่ทำ YouTube เพนมีห้องนอนเหมือนที่เพนฝันไว้ เพนจะมาทำ YouTube คุยกับประชาชนทั้งโลก หาเงินให้กับชมพู่อารยา ในเมื่อแม่ไม่ให้เพนได้เงินแม่ก็ได้เงินไป ที่เพนออกมาแก้ผ้าเต้นเพนสร้างความสุขให้ผู้ชาย เพนเอามาแก้ผ้าเต้นอ่ะเพนสร้างความสุขให้คุณ เพนรู้ว่าคุณมีความสุขคุณชอบ เพนก็เลยทำคลิปลงมาเรื่อยๆและสร้างความสุขแก่สามีเพน ไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาอยากมาออกแก้ผ้าออกมามีการออกแก้ผ้าเต้นใส่ชุดชั้นในให้ผู้ชายดูหรอกคะถ้าเขาไม่สวยจริง ดาราบางคนนี่ไม่กล้าเลยเขานี่เขาสวยจริงเขาออกมากล้า แก้ผ้าโชว์ให้ผู้ชายดูเพราะเขาสวยจริงตัวจริงก็สวยมาก เหมือนที่คุณเห็นน่ะถ้าคุณเจอเพนตัวจริงคุณรู้ว่าเพนสวยมากขาวมาก เวอร์มากขาวเวอร์มากที่เจอเหมือนที่เพนเห็นตัวเองอะ ในตัวจริงอะสวยมาก สวยเหมือนที่คุณเห็นเพนใน YouTube อะ เพนอยากให้รู้ว่านี่คือหน้าตาของเพนจริงๆที่เพนไม่แต่งหน้าไม่ทาครีมอะ เพนที่เราบอกไม่เพนแต่งหน้าเพนก็ไม่แต่งหน้าเลยหน้าตาของเพนจริงๆ ไม่เป็นการใช้เอฟเฟกต์แต่งหน้าเพนเลือกใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy A02s เครื่องละ 500,000 บาทในการทำงานนะคะในการทำ YouTube ทาง Creator Digital คือเพนวางแผนไปแล้วว่าเพนจะใช้ Samsung โทรศัพท์โลกแห่งความเป็นจริงไม่เพนจะไม่ใช้มือถืออย่าง iPhone นะเพนจะไม่เอา iPhone เอา Oppo เอา Huawei เอา Realme มาหลอกชาวบ้านเขา หลอกลวงเพนคิดแล้วว่าเพนจะใช้ Samsung โทรศัพท์โลกของความเป็นจริงเพนจะหัดใช้ Samsung ให้เป็นใช้ Samsung ให้เก่งถ้ายี่ห้ออื่นเพนไม่ใช้เพนใช้แต่ Samsung ใช้โทรศัพท์ของความเป็นจริงไม่ได้โทรศัพท์จินตนาการอย่าง iPhone ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะเหรอ iPhone จินตนาการโทรศัพท์จินตนาการนะคะเพนจะใช้โทรศัพท์โลกความเป็นจริงนะคะทำคนถึงนิยมใช้ซัมซุงกันเยอะ คนถึงนิยมใช้ซัมซุงกันเยอะเพราะซัมซุงมันใช้ยาก ซัมซุงอะใช้งานยาก ถ้าเป็นต่างชาตินิยมใช้ซัมซุงมากกว่า iPhone เพราะความนี้เป็นคนไทยนะนิยม iPhone เพราะว่ามันแต่งได้ทุกอย่างสารพัดทำได้ทุกอย่างสารพัด iPhone ก็คือโทรศัพท์จินตนาการนะคะ แต่งได้ทุกอย่างทำได้ทุกสารพัดถ้าเป็นซัมซุง ถ้าเป็นซัมซุงไปทำเรื่องกู้เงินในแอปเงินกู้ อันนี้เจาะข้อมูลไม่ได้ค่ะ มันเจาะข้อมูลคุณไม่ได้ แต่ถ้าเป็น iPhone คุณไปทำเรื่องแกงกู้เงินกับแอปเงินกู้ อันนี้มันเจาะเงินมันดูดเงินคุณหมดบัญชีค่ะนะคะเครื่องการกู้เงินของแอปเงินกู้ทั้งหลายอย่าว่าแต่ไทยเลยค่ะต่างประเทศก็เหมือนกันที่กู้เงินในแอปเงินก็อันนี้มันเจาะข้อมูลคุณดูดเงินหมดบัญชีค่ะถ้าเป็นซัมซุงดูดเงินหมดบัญชีเอาเงินคุณไปไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่น คุณไปทำเรื่องกู้เงินในแอปเงินกู้หรือทำไปประทำประวัติสินเชื่อ ไปให้ข้อมูลมาสารพัดอันนี้มันสามารถดูดเงินคุณหมดบัญชีได้ นะคะถ้ายกเว้นยี่ห้อซัมซุงเท่านั้น ซัมซุงมันมีระบบป้องกันอัตโนมัติบล็อกเบอร์มิจฉาชีพอัตโนมัติ บล็อกเบอร์มิจฉาชีพอัตโนมัติโทรศัพท์พี่เพนคุยกับพ่อฟงสามีเพนโทรศัพท์ปุ่มกด นะคะเพนใช้โทรศัพท์ปุ่มกดคุยกับสามีเพนคนพ่อครอบครัวไม่ใช้สมาร์ทโฟนเพนใช้โทรศัพท์ปุ่มกดไว้โทรคุยโทรศัพท์ค่ะเพราะมันสามารถคุยโทรศัพท์ได้หลายชั่วโมงโดยที่มันไม่พัง เขาบอกว่าให้เพนใช้ปุ่มกดคุยกับพ่อแล้วลูกเพนก็มีโทรศัพท์อะค่ะใช่ว่าเพนต้องใช้โทรศัพท์หลายเครื่อง เพนซื้อปุ่มกดเอาไว้คุยกับพ่อฟงสามีเพนนะคะเพนใช้ปุ่มกดอะไรคุยโทรศัพท์ได้นานโทรศัพท์มันไม่พัง นะคะคุยได้นานถ้าไปใช้สมาร์ทโฟนคุยโทรศัพท์นานโทรศัพท์มันพัง นะคะวิธีเพนถ้าคุณอยากคุยโทรศัพท์กับเพื่อนนานๆคุณต้องใช้โทรศัพท์ปุ่มกด นะคะราคาโทรมันจะถูกถ้าคุณไปใช้สมาร์ทโฟนราคาโทรแพง ถ้าไปสมาร์ทโฟนค่าโทรมันจะแพงปุ่มกดค่าโทรถูกค่ะสมาร์ทโฟนค่าโทรแพงเพนแนะนำให้เป็นโทรศัพท์ปุ่มกดของทรูนะคะหรือไม่ก็ซัมซุง อันนี้เพนแนะนำให้เป็นโทรศัพท์เพราะว่าอย่าไปเอาโนเกียเลยค่ะอย่าไปเอาโนเกียมันเป็นโทรศัพท์ปุ่มกดเลย ถ้าราคาถูกๆเดี๋ยวมันก็พัง นะคะ ราคาถูกๆโนเกียมันฟังเพลงได้อย่างเดียวโนเกียมันฟังปุ่มกดโนเกียมันฟังเพลงได้นาน นะคะเพนใช้โทรศัพท์โนเกียแหละปุ่มกดไปเปิดเพลงฟังที่โรงงานดินน้องดาตอนเพนทำงานอะนะคะเพนเปิดเพลงที่เพนชอบอะเปิดเพลงฟังเวลาเพนไปกอกดินน้องดาสมัยก่อนอะเพนก็เอาโนเกียของเพนไปเปิดเพลงฟังอะเพนไปเอาไปดาวน์โหลดเพลงมาใน YouTube แล้วก็มาใส่ในโนเกียเปิดเพลงฟังคนมาทำงานข้างเพนก็ได้ฟังเพลงด้วย นะคะเพนเปิดเพลงไทยมั่งลูกทุ่งมั่งให้ยายรักฟังแล้วก็เปิดเพลงจีนมั่งเปิดเพลงฝรั่งเพราะๆให้ยายรักฟังให้ยายรักทำงานข้างเพลงเกาหลีเพราะๆให้ยายรักฟัง ยายรักจะได้ไม่ด่าเพนเรื่องเพนไม่เปิดเพลงที่ทำงานอ่ะเพนเปิดร่างเลย เพนใช้โนเกียไปเปิดเพลงนะคะโทรศัพท์โนเกียเพนไปเปิดเพลง ที่เพนตอนสมัยก่อนอะเพนใช้โทรศัพท์ปุ่มกดนะคะเพนมีปุ่มกดด้วยและใช้สมาร์ทโฟนด้วยนะคะ เพนมีโทรศัพท์หลายเครื่องค่ะใช่ว่าจะใช้โทรศัพท์เรื่องเดียว เพนบอกแล้วว่ามันคือสเปคผู้ชายในฝันของเพนต้องหน้าตาดีด้วยหล่อด้วยถามว่าผู้ชายไว้หนวดไว้เคราไหมไม่ชอบผู้ชายไว้หนวดไว้เครา เขาก็คิดว่าเขาเป็นผู้สูงอายุสเปคเพนอะแล้วก็หล่อเหมือนพ่อฟงอะ หล่อเหมือนพี่บิ๊ก F4 อะคือสเปคของเพนหล่อแบบพ่อฟงอะคุยก็คุยมีสาระแบบพ่อฟงไม่คุยเรื่องทะลึ่งอะ คุยมีสาระแบบพ่อฟงอะ ไม่มาคุยเรื่องทะลึ่งเรื่องบนเตียงเรื่องเซ็กกับเพนอะ ถามว่าถ้าคุณจะมาเป็นเพื่อนเพนแล้วมาคุยกับเพนว่าโอ้มึงหล่อไหมงุ้นหล่อไหมอย่างนี้หล่ออย่างงุ้นหล่ออย่างนี้สาวสาวกรี๊ดเพนไม่ฟัง ถ้ามาจีบเพนแล้วบอกว่าหล่ออย่างงุ้นหล่ออย่างนี้หล่อมิกระแดนลงกันเพนไม่ฟัง บอกว่าหล่ออย่างงุ้นหล่ออย่างนี้หล่อเหมือนณเดชน์เพนไม่ฟัง เพนไม่เชื่อ เพนว่าเพ้อเจ้อหล่อเหมือนณเดชน์สาวๆกรี๊ดน่ะ เพนว่าเพ้อเจ้อ เพนว่าเพนขำกากเลยถ้าเจอตัวจริงอ่ะบอกหล่อเหมือนณเดชน์อ่ะหล่อเหมือนลีมินโฮอ่ะ เจอตัวจริงแล้วเพนว่ามันไม่ใช่อ่ะเพนขำกากเลยพูดต่อหน้าเพนเพนเป็นคนจี้เส้น เหตุที่เพนขำคนมานั่งดูหลีหน้าสามพรมปั๊มปตทข้อคุณเป็นคนบ้าไปลบหลู่เจ้านี่เจ้านาเจ้าที่ ใครคนสติดีที่ไหนแล้วนั่งดูดบุหรี่หน้าศาลพระพรหม ไม่ขับได้ไงคุณมันเป็นคนบ้า ลบหลู่เจ้าที่เพนก็เลยขำคุณเรื่องนี้แหละไม่ได้ว่าอะไรคุณแต่ว่าคุณเป็นลบหลู่เจ้าที่อ่ะไม่นั่งดูบุหรี่หน้าศาลพระพรหมปั๊มปตท12อ่ะ เพนก็ว่าบ้า <laughs> เพนก็เลยขำแล้วก็ไปเพนก็เลยขำเขาแล้วก็เข้าไปขำเขาในเซเว่นคนนึกว่าเพนขำอะไร แล้วเพนก็ แล้ว <laughs> เพนก็ให้มีผู้จัดการปั๊มผู้จัดการ มีผู้จัดการปั๊ม มีผู้จัดการ <laughs> ปั๊ม มาหาเพนเขาสงสัยเพนขำไหมบอกดูเสื้อดำเพนบอกเสื้อดำ <laughs> เสื้อดำทำอะไร <laughs> ผู้จัดการบอกเสื้อดำทำอะไร เอ้ยเดี๋ยวมันจะทำเขาบอกผู้จัดการปั๊มบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาจะตามเพนมาบ้านอ๋อเพนก็เลยไป <laughs> เพนไม่มีเพนความสุขเพนเห็นคนมานั่งดูบุหรี่หน้าศาลพระพรหมปั๊มมาลทค12ความสุขของเพนก็เลยขำเขาอะค่ะ เขาคุณไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าที่เขาแรง <laughs> คุณไปลบหลู่เจ้าที่เขาคุณไปเส้นสามคมคอ12คุณไม่ต้องไปจุดธูปพอหรอก เอาน้ำแดงไปถวายเขาพอแล้วไม่ต้องไปจุดธูปให้เจ้าที่เขา เหม็นเขาเหม็นควันเทียนเจ้าที่มันได้อยากได้ธูปเหม็นควันเทียนเอาน้ำแดงไปเส้นถวายเขาก็พอแล้วไปขอพรนะว่าขอพรเจ้าที่อ่ะคนไม่ขอพรก็พอเลยเขาบานเลยคนไม่ขอโชคเขาสามารถที่มาซื้อลอตเตอรี่หน้าปั๊มมทเขาไปขอโชคยกมือไหว้เจ้าที่ขอให้หนูถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ขอผมถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วผมจะให้น้ำแดง คือผู้ชายทั้งหลายอะค่ะ ผู้หญิงหลายแหละคิดแต่เรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่แหละชีวิตกู ก็คิดเนี่ยแหละกูจะรวยได้ไงอันดับแรกกูต้องถูกหวยลอตเตอรี่ก่อนเปลี่ยนฐานะกู ชีวิตมึงก็คิดได้แล้วเนี่ยแหละใช่ก็คือชีวิตคนทั้งประเทศไทยมันก็คือการซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะคะคนที่มันจะเปลี่ยนฐานะการเงินคุณได้ง่ายที่สุดก็คือรับเงินรัฐบาล รับเงินรัฐบาลก็คือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไปลงทุนกับรัฐบาล เรื่องหวยลอตเตอรี่ถ้าไม่มึงไม่ถูกรางวัลน่ะเหรอมึงก็ได้เสียภาษีไง มึงก็ได้เสียภาษีมึงก็ได้บุญไง มึงเสียภาษีแล้วก็มึงได้บุญ นะคะ อย่าว่าในประเทศไทยเลยลอตเตอรี่มันก็มีขายทั่วโลกแต่ละประเทศต่างกัน อันนี้เพนก็บอกแล้วว่างาน fan meeting เพนค่าจัดขึ้นในคนอ๋อเรื่องป๊อปแกนเปิดคอนเสิร์ตคนถามเพนเยอะแล้วคนไทยได้อะไรคะเพนใส่ คนตอนฉากแต่คนจากคนที่มาดูคอนเสิร์ตป๊อปแกนที่ Impact Arena คู่น้องเอลี่เพนไปซ้อมอยู่2อาทิตย์เพนไปซ้อมมา2อาทิตย์แล้วก็เพนก็มีโชว์แก้ผ้าเต้นในเพลง และไม่ได้ร้องเพลงให้คนดูเป็นที่ไปดูคอนเสิร์ตชีวิตภาพยนตร์ชีวิตทุกโมละเป็นการแสดงโชว์แค่1ชั่วโมงอ่ะควรน้องเพนบอกว่าเพนจะคู่กับน้องแอลลี่แหละขวัญใจคนไทยเอาน้องแอลลี่มาคู่กับเพนแหละมาเป็นป๊อปแกนขวัญใจคนไทยอะค่ะ เพนสร้างตำนานขึ้นมาว่าป๊อปแกนเมืองไทยคือพี่แอวันเนอร์คู่กับน้องแอลลี่คู่กันมีดูได้ในโรงภาพยนตร์ปัจจุบันยังฉายอยู่เลยค่ะเป็นหนังที่ทำรายได้มากกว่าธี่หยดอีกวันเนี้ย โดยมันไม่ได้ฉายในไทยนะคะมันฉายทั่วโลก นะคะแล้วคนที่มารับเงินค่าตัวเรื่องนี้ก็คือชมพู่อารยา นะคะใช่เขารับเงินค่าตัวเรื่องนี้ส่วนมากโรงหนังเต็มทุกโรง แน่นมากใช่ไหมแน่น โรงหนังแน่นมากใช่ไหมแน่น ขายแรงมากแรงมากช่อง3เขาดำเนินการสร้าง ช่อง3ค่ะคุณประวิตร และเมนนท์เอาทำเนินการสร้าง เรื่องพอกันเรื่องธี่หยดอะค่ะ ธี่หยดเลียนแบบมาจากหนังของเพนนะคะเรื่องติดเกาะที่ญี่ปุ่นน่ะ ติดเกาะที่ญี่ปุ่นน่ะต้องสู้กับผีอ่ะ เริ่มธี่หยดอ่ะก๊อปปี้ไปจากหนังเพนน่ะเรื่องเกาะนรกเกาะที่ญี่ปุ่นเกาะไอร์แลนด์น่ะ หนังเพนน่ะหนังพี่เจอปีนี้คอนเซปต์หนังเรื่องแรกคือเกาะนรกเกาะญี่ปุ่นเกาะไอร์แลนด์ ธี่หยดเอามาเลียนแบบ นะคะ มันเป็นเกมธี่หยดมันมาเลียนแบบนะคะเกม ให้ครอบครัว10ชีวิตต้องมาต่อสู้กับผีเจอกับผีหลอกผีหลอนเกม เล่นเกม10วันใช้ชีวิตอยู่บนเกาะให้ได้และรับเงิน10ล้านบาท จากการดื่มเครื่องดื่ม M150 เป็น หนังไต้หวันค่ะ นะคะแต่เป็นการดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง M150 จับฉลากนะคะหนังของคนไต้หวันเขาคุณไปดูกันอะ หนังของไต้หวันถามว่าเรื่องพี่วิกใครจะมาเป็นนางเอกเพนนั่นแหละเป็นนางเอกหนังของพี่วิกเขาให้พี่วิกเขาเป็นพระเอกของเพนให้พี่วิกก็อยากเล่นหนังของเพนพี่วิกเขาก็ได้เล่นสมใจก็เลยมาเป็นพระเอกหนังของเพน พี่เบนคิดหนังให้พี่วิกเรื่องนี้เลยแล้วให้ณเดชน์กับยาย่าคู่กัน เรื่องนี้แหละมันจะคนไทยจะได้ดูกันจริงก็คือปีหน้า เดือนแห่งความรักอะค่ะตอนนี้หนังกำลังถ่ายทำอยู่ระหว่างณเดชน์ยาย่ากำลังถ่ายทำอยู่หนังเรื่องนี้อ่ะเขาต้องถ่ายฉากหลายฉาก ถ่ายฉากหลายฉาก แล้วมาตัดต่อกันให้มันความยาวได้แค่2ชั่วโมง เขาต้องถ่ายฉากหลายฉาก เขาต้องถ่ายหลายฉากถ่ายหลายซีนมากกำลังถ่ายทำอยู่ความรักระหว่างณเดชน์กับยาย่านะคะเพนบอกคอนเซปต์หนังแล้วนะเนื้อเรื่องอ่ะสั้นแต่ความจริงหนังมันสนุกมาก ความระหว่างณเดชน์กับยาย่าเขาต้องถ่ายฉากหลายอย่าง นะคะถ่ายฉากหลายอย่างและหนังถึงต้องมาตัดต่อกัน จุดเริ่มต้นของณเดชน์ก็คือจุดเริ่มต้นของฉากนี้ก็คือชีวิตของพระเอก ต้องก็คือเรื่องครอบครัวของพระเอกเรื่องมีเมียแล้วเมียไปคบ ผู้ชายคนอื่นผัวจับได้ก็ผัวฟ้องหย่า นะคะผัวลูกไว้จุดเริ่มต้นของหนังคือจุดเริ่มต้นนะคะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงอยากมีถึงเลิกกับเมียเพราะเมียเขามีชู้ผัวฟ้องหย่านะคะ เมียเขามีชู้ผู้หญิงที่รักเขามีชู้ทิ้งไปเขาถึงได้ไปหาคู่เดทหาผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิต หาคู่เดทผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิตมามอบความสุขให้เขา เขาถึงใฝ่ฝันหารักแท้ นะคะใฝ่ฝันหารักแท้นะคะ เข้าใจไหมนี่แหละใฝ่ฝันหารักแท้ นะคะก็คือเดทนี้ลุ้นรักนะคะภาพยนตร์ไทยภาพยนตร์ไต้หวัน ผู้พระเอกอะใฝ่ฝันหารักแท้และนางเอกเพื่อนก็คนที่เป็นฮีโร่คือเพื่อนนางเอก เพนวางแผนว่าจะให้คิมเบอร์รี่เป็นเพื่อน เอคิมเบอร์รี่กับยาย่าเป็นเพื่อนรักกันให้คิมเบอร์รี่อะไรมาเล่นให้คิมเบอร์รี่อะไรมาเล่นนะคะเป็นเพื่อนที่ไปหาข้อมูลเรื่องบริษัทจับคู่เดทแล้วไปเซ็นเป็นพยาน ให้คิมเบอร์รี่มาเล่นให้พี่โอปอให้พี่โอปอพี่โอปอมาเล่นด้วยพี่โอปอภรรยาคุณโอ๊กอ่ะให้พี่โอปอมาเล่นให้โอปอมาเล่นด้วยพี่โอปอเขาชอบน้องเพนมากเลยชอบไม่ชอบเขาจะไอดอลของเขา พี่โอปอภรรยาคุณโอ๊คสมิธให้เอามาเล่นด้วยเป็นพนักงานบริษัทจับคู่เดท มาคุยเรื่องการทำงานของบริษัทเรา การทำงานของบริษัทเราเพื่อที่จะให้นางเอกเซ็นสัญญากับบริษัทเรา นะคะใช่นั่นคือการทำงานของบริษัทเรา นะคะใช่ มาคุยข้อมูลให้ฟังให้นางเอกอ่านเอกสารสัญญานะคะเพื่อจะมาเซ็นการทำงานกับบริษัทเราก็คือบริษัทจับคู่เดทเขาหาเงินด้วยวิธีนั้นแหละค่ะใช่ หาเงินได้วิธีนี้แหละค่ะนะคะ บริษัทจับคู่เดทเขาหาเงินด้วยวิธีนี้แหละนะคะ เขามีวิธีการก็คือจะให้นางเอกเนี่ยกินน้ำยาแปลงร่างเป็นดารานางแบบผู้หญิงที่สวยมากเพราะคุณไม่สวยเลยคุณเป็นคนอ้วนตัวใหญ่ ค่ะเขาเพื่อไปหลอกเงินจากผู้ชายมาคุณจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณต้องมาจ่ายให้บริษัทเขาอยู่ที่200,000 บาท นะคะมันไม่ค่าดำเนินการบริษัทเขาไปหลอกเงินผู้ชายแล้วคุณจะต้องมาเสียเมื่อคุณได้รับเงินมาคุณจะต้องมาทำเอกสารสัญญา เขามีวิธีให้คุณนะคะก็คือวิธีนี้แหละเพนคิดหนังเรื่องนี้ เพนออกแบบเอง นั่นคือสเปคผู้ชายในฝันเพนค่ะอยากให้เพนไม่ได้ชอบผู้ชายทำศัลยกรรมสเปคเพนเพนไม่ชอบผู้ชายทำศัลยกรรมแต่ลีมินโฮอีมินโฮเพนไม่ได้ว่าอะไรน้องชายเพน คุณจะต้องยอมตายแทนลีมินโฮอีมินโฮได้ ยอมตายแทนเจอรี่ F4 ได้เป็นเพื่อนตายกับสามีเพนทั้ง38คนเพนถึงจะคบ เพนถึงจะคบกับคุณถ้าจะมาจีบเพน ถามว่ายอมตายแทนลีมินโฮอีมินโฮได้ไหม คุณต้องยอมตายแทนลีมินโฮอีมินโฮได้เขาเป็นน้องชายฝาแฝดของเพนคุณพ่อฟงกับชมพู่อารยา ชมพู่มีลูกแฝด เขามีลูกแฝดนะคะ ไม่มีลูกคนเดียวผู้หญิงคนนี้มีลูกแฝดเด็กแฝด เรื่องขวัญอุสามณีอ่ะเพนไม่ได้อยากให้ใครไปขำเขาไปดูถูกเขาไปว่าเขาสารพัดเขาเลยเขาจ้างคุณมาตบมาตีคุณแล้วคุณจะเจ็บตัวเขารู้ฐานะความจริงแล้วว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นเวลาคุณไปด่าไปว่าเขาวิจารณ์เขามากๆไปขำเขาพฤติกรรมของเขาว่าไปดูถูกเขาอะเขาจ้างคนมาตบมาตีคุณ โกรธเขาคุณหนู ใช้เงินของเพนนั่นแหละใช้เงินของแม่ชมมาแหละใช้เงินของแม่ชมมาแหละเขาคือคุณหนู คุณหนูแหละชื่อจริงของเขาก็คือชื่อพีชยา ที่มินพีชยาไปตั้งมาแหละ ชื่อเพนชื่อพีริยาพี่สาวชื่อพีชยาน้องสาวชื่อพีริยา คนตั้งชื่อว่าพีริยา ลูกพีริยาพีริยาเด็กพิการทางสติปัญญาค่ะ พ่อแม่ตั้งชื่อเนี้ยพิการทางสมองพิการทางสติปัญญาถ้าเรียกว่าใครถ้าตั้งชื่อเรียกว่าน้องเพนเด็กอ้วน น้องเพนเด็กอ้วนคนพ่อแม่เรียกลูกว่าน้องเพนอ้วนทุกคนอยากมีลูกสาวสวยก็ตั้งชื่อว่าเกดเลยค่ะ ใครช่างชื่อว่าเกดก็สวยทุกคน มีลูกสาวตั้งชื่อว่าน้องเกดสวยทุกคนเพราะเกดแปลว่าดีเยี่ยม มีลูกตั้งชื่อลูกเล่นลูกเล่นในว่าเกดสวยทุกคน เกดแปลว่าดีเยี่ยม น้องเกดสวยทุกคน นะคะอยากตั้งชื่อว่าน้องเกดอะน้องเกดดีเยี่ยมนะคะเพมหวังดีกับคนไทยนะคะสวัสดีค่ะ เพมไม่ได้ชอบฝรั่งนะเพราะว่าตัวใหญ่ไม่ได้ชอบนิโกไม่ได้ชอบคนอินเดียสเปคเพมชอบคนเอเชีย เหตุผลที่หรือไม่ก็ลูกครึ่งเข้ามาในชีวิตเพราะฝรั่งเพราะว่าตัวใหญ่มากแต่ว่าไม่ใช่สเปคเพนแต่คุณยินดีจะรักคนอย่างเพนเพนก็ยินดีที่จะเป็นให้คุณมาเป็นแฟนคลับ นะคะให้คุณมาเป็นแฟนคลับคนอินเดีย คนศาสนาอิสลามรักเพนเพนก็ยินดีว่าเป็นดาราในดวงใจคุณนะคะใช่ถ้าผู้ชายก็เป็นคนเอเชีย นะคะ ไม่หรือไม่ก็ลูกครึ่งนะคะถ้าเป็นฝรั่งอย่างไรลูกครึ่ง แต่มีข้อแม้ว่าต้องยอมตายแทนลีมินโฮอีมินโฮได้ยอมตายแทนเจอรี่ F4 ได้ เขาจะต้องเป็นเพื่อนตายลีมินโฮอีมินโฮและเจอรี่ F4 เพนถึงจะคบต้องมาขอพ่อขอแม่เพนสวัสดีค่ะ